นายอุทัยยอดมณีพร้อมด้วยนายนัทเซอร์ยีมะ นายประกอบกิจอินทอง และนายพานสุวรรณแก้ว ซึ่งเป็นแกนนำและแนวร่วมเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ภายในศูนย์ราชการอาคารบีถนนแจ้งวัฒนะ ตามหมายจับในคดีร่วมกับแกนนำและแนวร่วมคปท. 30 คน ในข้อหากบฏและข้อหาอื่นๆรวม 8 ข้อหา โดยนายอุทัยพร้อมด้วยแนวร่วมทั้งหมดได้ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา พร้อมกับยื่นหลักฐาน เอกสารต่างๆ เพื่อต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม ก่อนที่นางสาวพวงทิพย์บุญสนองทนายความจะใช้หลักทรัพย์ เป็นกรมธรรม์ประกันอิสรภาพ วงเงินคนละ 100,000 บาท ยื่นขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน ซึ่งพนักงานสอบสวนได้อนุญาตให้ประกันตัวตามที่ร้องขอ ทั้งนี้นายอุทัยเปิดเผยภายหลังได้รับการประกันตัวว่าเป็นการเดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพราะมั่นใจว่าไม่ได้ก่อการกบฏตามข้อกล่าวหาอย่างแน่นอน นอกจากนี้นายอุทัยยังเปิดเผยด้วยว่าในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ เวลา 9 นาฬิกาได้นัดเข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิต
ก็วันนี้ ข้อหากบฏทั้งหมด4รายนะครับมาหมดแล้ววันนี้ครับผมมาหมดแล้วคนแรกก็พี่นิติธรล้ำเหลือ ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วก็ที่เหลือก็เหลือผมแล้วก็น้องโกศกแล้วก็ ฝ่ายปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยคุณนัสเซอร์ยิมะ นะฮะ ก็วันนี้ก็คิดว่าเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ร่วมกันประสานงาน นะครับระหว่างภายในก็คือวันนี้มามอบตัวเสร็จแล้วก็ประกันตัวออกต่อสู้คดี นะครับทุกข้อกล่าวหา ทั้ง8ข้อกล่าวหาทั้งหมด
สำหรับบรรยากาศภายในศูนย์ราชการอาคารบีซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายในการเข้ามอบตัวของนายอุทัยและแนวร่วมคปท.ในวันนี้นั้นได้มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยไม่อนุญาตให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นไปบนอาคารอย่างเด็ดขาดรวมถึงสื่อมวลชนด้วย